Keytrue
สวัสดีชาว Gamer ทุกคนด้วยนะฮะ มาอยู่กับผม IceSeed Gamer นะแล้ววันนี้เราก็อยู่ในเกม Five Nights at Freddy's นะครับผมวู้ฮู้นะฮะในในภาคที่หนึ่งนะฮะ โอเคหลังมาต่อกันเลยดีกว่านะครับ ในคืนที่สองที่เราโดนอีหมาป่านั่นแดกเข้าไปนะฮะ อร่อยเลย แม่งวิ่งมันไปเดอะแฟตแล้ว <laughs> ให้ตายทีจอร์ด วันนี้จะมาแก้แค้นกันนะฮะเฮ้ยไม่ใช่ วันนี้จะมาผ่านด้วยกันนะครับ <laughs> ถ้ามีปืนนี่ยิงไปแล้วโอเค ก็ไม่รู้คิดคึกยังไงนะฮะว่าอยากจะมา cast เฉยนะฮะ แปลว่าวันนี้ฝนอาจจะตกได้นะครับผมไม่เคยไม่ไม่กล้าเล่นเกมพวกนี้สักหน่อย ใส่คึกคึกจัดอาบน้ำเสร็จแล้วคึกเลย รีบรับเสีย ไม่ไม่ไม่ โอเค เที่ยงคืนนะครับตอนนี้ก็ หายไปนะครับพี่กระต่ายหายไปหนึ่งตัว <laughs> โคตรไวอ่ะตายฮะอยู่อยู่ไหนพี่กระต่าย พี่กระต่าย อ่าแคปมาแล้วครับเมื่อกี้ไปเผลอกด อี เอ็กซ์ ซี ออกไปเลยนะฮะมันไม่มีอะไรจะบอกเลยว่ามาตอนไหนออกตอนไหนนะฮะ อี เอ็กซ์ ซี เนี่ยเกมนี้มันแบบกดปุ๊บหลุดครับนะฮะ เป็นอีกแล้วอ้าวเมื่อกี้หายไปตอนนี้มีโอเคแปลว่าอันนี้ดีนะฮะ แล้วก็ทำการ อยู่เฉยๆไว้ก่อนตอนนี้นะครับ ก็ฟังเสียงพัดลมที่เหมือนจะพังแหล่ไม่พังแหล่นะฮะอยู่ข้างหน้าเราไปก่อน เอ๊ะยังไงโอเค ใช้ได้นะ อย่ามาแล้วกัน กลัวฟ็อกซี่อย่างเดียวแม่งแม่งกลัวประสาทแบบมันวิ่งแบบโอ้โห นะกลัวอยู่กลัวอยู่ตัวเดียวจริงๆนะครับ อ่าผมมาแคสเพราะว่าตอนนี้พ่อแม่ผมไม่อยู่นะไปไป ไปช้อปปิ้งกันแล้วนะฮะ โอเคยังอยู่ครบ ก็เลย ถือโอกาสนี้นะครับสามารถกรีดได้เต็มบ้านเต็มเมืองนะฮะแบบกรีดกรีดลั่นบ้านได้นะก็จัดเลยแล้วกัน <laughs> ไม่ได้อะไรหรอกพ่อแม่ไม่อยู่เลยแหละก็เลยสามไอ้ก็เลย ไอ้นี่ได้ถ่ายได้นะฮะ ไอ้ย่าพี่ตาย นี่ครับแคมห้านะฮะ โอเค แคมห้าอยู่นะฮะ เสียงแม่ง จาก part ที่แล้วเนี่ยรู้สึกว่าเสียงเกมจะดังเกินไปใช่ไหมครับก็มันปรับไม่ได้จริงๆขออภัยด้วยนะฮะ เอ้ยเชี่ย โอ้โห พี่ตาย เอางั้นบ่โอเคพี่เป็ดอยู่นะฮะ พี่ตายอยู่ตรง สอง เอ นะฮะ ไม่รู้มายัง โอ้ย ก็นั่งรอต่อไปนะครับก็เช็คประตูไปก่อน รู้สึกจะมาทางนี้นะฮะ ยังอยู่นะฮะเป็นไงพี่เป็ดพี่เป็ดหายไปแล้วครับผม นะฮะ ชิบหายแล้วครับ พี่ต่ายอยู่นี่นะฮะ ฟ็อกซี่ไอฮาน พี่เป็ดอยู่ A บี หนึ่ง นะครับ พี่ต่ายอยู่ที่เดิมโอเค อย่าอย่ามาแล้วกัน วันนี้ต้องรอดให้ได้คืนที่สองอ่ะฟ็อกซี่มาได้กดอย่างนี้เลยอ่ะรวดเร็วมาก โอเค พี่เป็ดอยู่ที่เดิมนะฮะพี่ต่ายอยู่ไหน ที่เดิมนะครับฟ็อกซี่เป็นไงบ้าง หนึ่งซีไม่ต้องมาทำตาบ้องแบ๊วที่ก็ตบเข้าให้ ไม่มีใช่ไหมฮะโอเค เอ้ยได้ยินเสียงเดินว่ะ คิดไปเองนะฮะโอเค หายไปนะครับ หายไปไหนเอ่ย หายโอ้โหแคมสามครับ พี่เป็ดอยู่ตรงนี้ พี่หมีถือไม้กากากแล้วยืนมาจ้องมาทางเรานะครับฟ็อกซี่อยู่ที่เดิมโอเค นั่งรอต่อไปฮะ มาเหอะบอกเลยมาเลย พี่ต่ายตรงนี้พี่เป็ดที่เดิมนะฮะโอเค เช็คแค่นี้พอ คือภาคสองไม่มีอะไรมากอะเช็คเช็ค มาปุ๊บปิดแค่นั้นเองนะฮะไม่มีอะไรจริงๆไม่มีอะไรจนน่ากลัวนะฮะ เอาย้ายมุมกล้องเฉย อย่างน้อยพี่หมีก็ไม่มาออกล่านะ ถ้าพี่หมีมาอีกตัวนี้ <laughs> ชิบหายเลย คือแบบโอ้โหตาย บอกเลยนะฮะ ไม่อุ้ย ฟ็อกซี่ฟ็อกซี่ พี่ตายอยู่ตรง ฟ็อกหาย วู้ วู้ เชิด โอเคเอ้า แคมพัง ไอ้เชี่ยฟ็อกมึงอย่า มึงต้องมาดำดำ ฟ็อกซี่กลับที่เดิมนะฮะ พี่เป็ดอะไรดำๆแถวนี้ โอเคครับ ตอนนี้ก็ A สอง A พี่เป็ดอยู่ไหน พี่เป็ดครับ พี่เป็ดที่เดิมนะฮะ สอง A ครับโอเค รู้สึกฟ็อกซี่จะไปแล้วนะครับฟ็อกซี่ไปอยู่ที่ของมันแล้วนะฮะ โอ้เมื่อกี้ไม่เกือบไม่ทันอ่ะจริงๆมือถ้ามือไม่เร็วจริงนี่ฟ็อกซี่แดกแน่นอนนะฮะ ไอ้มึงไม่มึงไม่กลับเข้าไปเดี๋ยวนี้แม่งเอ้ยโอ้โหตลอดตลอด นั่นไงนั่นไง เอาละฮะ พี่กระต่าย เอ สอง ครับเอ้ย ทู บี นะฮะ ทู บี ฟ็อกซี่ที่เดิมพี่พี่เป็ดหายไปแล้ว โอ้โห frame rate ตกกระจุยกระจาย อือหือ แต่ไม่ตำหน่วยจริง เมื่อกี้ frame rate ตกนะฮะ จะเห็นภาพของกระต่าย ยืนจ้องหน้า อ้าว อ้าว ยังไง อ้าว อ้าว เฮ้ย เยี่ยมแล้วไง ทุกคนครับ กล้องใช้ไม่ได้ฮะ มีอย่างเดียวที่เราทำได้ตอนนี้ กล้องใช้ไม่ได้ ไอ้เหี้ยม แล้วจะรู้ได้ไงมันมาทางไหนอะ เอาเลยฮะ เต็มตาอย่างเดียวครับตรงนี้ โอเค ไอ้กล้องใช้ไม่ได้อะเฮ้ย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 บ้าไปแล้ว นี่มันใช่เรื่องเล่นไหมนาย ตีสี่ครับ คืนสองจะรอดไหมเนี่ย รู้สึกว่าเมื่อกี้เกมจะเกมจะค้างนะครับ ก็เลย เออ เขาเรียกว่าอะไรอะกล้องมันไปไม่ได้แล้วตอนนี้ หรือว่ากดอะไรอื่นได้ กดไม่ไปไม่ได้ โอเค แปดนาทีสามนะฮะตีสี่จะรอดไหมเอ่ยโอ้ย โอ้ย คือแบบ แม่งเอ้ย ตลอด เจอตัวเองตลอดเลย ฟ็อกซี่หืมไอ้ไฟฟ็อกมึง โอ้ย มันจะจะวายตายฮะตอนนี้ มาไม่รู้ตัวกันเลยทีเดียว เอาเอาอีกสักรอบแล้วกันนะเดี๋ยวดูก่อนว่ากล้องสามารถใช้ได้หรือเปล่านะฮะ โอ้โหเดินจนได้แต่นะ ฟ็อกซี่ fuck you ครับผม น่ะทีนี้ก็ทำได้ปะโท โอเคครับมันเริ่มเอ่อตาที่สี่นะฮะคืนที่สองครับผม รู้สึกโทรศัพท์จะไม่โทรมาแล้วใช่ไหม นะมือให้ไวครับตอนนี้ฟ็อกซี่เป็นไงบ้างอยู่เฉยๆมึงอะนะ โหตีสี่แล้วเมื่อกี้แบบ ไม่เห็นมันโอ้ย ไม่ไหวไม่ไหว อะไรดำๆเฮ้ย โอเคยังอยู่ดี เนี่ยได้ยินเสียงไหมฮะดำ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 พี่มึงดำดำเอาเสียดายปิ้งเสียดาวเสียดาวเสียดาวพี่ โอเค ช่วงเที่ยงคืนยังไม่ออกล่านะครับประมาณตีหนึ่งนี่เริ่มแล้วเที่ยงคืนครึ่งก็เริ่มเหมือนกันนะฮะ ก็ถือว่าดี จะเล่าเรื่องอะไรดีนะให้ทุกคนไม่ตกใจเอ่อ ไม่มีเล่านะฮะก็ <laughs> เออจะบอกอย่างอย่างหนึ่งนะฮะก็คือ Play โฟร์ ผมกำลังจะไปซื้อ Play โฟร์ นะฮะ ซึ่งไม่ต้องห่วงครับผมไม่ได้แคสใน Play โฟร์ ชัวร์นะฮะ เพราะว่ามันลำบากในการ เอ่อ มาแล้วลำบากในการถ่ายนะต้องไปซื้อเครื่องแยกมาแล้วก็ถ่ายนะโอ้โหให้ตายเหอะเสียตังค์คูณสองนะครับไม่เอาด้วยนะครับ ทำไมนะครับ นะนะครับนี่เยอะจังว่าเรา นายจริงก็มาสิว่าโอ้โถ กล้าเปล่าอย่าไปท้ามันเชียวแม่งมาทำไม ฟ็อกซี่ไม่ต้องวิ่งเลยจริง มันชอบวิ่งมาทางเนี้ยเนี่ย ปุกปักปุกปัก มันอยู่ เริ่มแล้วเริ่มแล้ว <gasps> ทุกคน หายใจเข้าให้เรียบร้อยนะ เสียงเท้าเดิน ใช่หรือเปล่า เอา frame rate ตกยังไง ได้ยังไง เพราะเหตุใด โอ้โหนาย นายนะนาย ฟ็อกซี่มึงอยู่เฉยๆไป เดี๋ยวมีเฮครับจริง จะเอ๋ จะเอ๋จะเอ๋ จะเอ๋ไม่ต้องไม่มีไม่ได้แดกจริงๆ โผล่มาเหอะโผล่มาเลย ไม่อย่าไปท้ามันดี ถ้า กระต่ายออกไปจากที่นี่นะครับ มันต้องไปโผล่ที่ประตูเราชัวร์ครับ อย่างแรกที่เราต้องเตรียมการก็คือเตรียมเป็ดนะฮะ กลับไปดูพี่กระต่ายเอ้ยพี่เป็ดยังอยู่นะพี่กระต่ายอยู่นี่ฟ็อกซี่อยู่ข้างในนะฮะ โอเค ได้ยินเสียงท่อ ไม่รู้ทำไม ผมว่าพี่กระต่ายไอ้พี่เป็ดยังอยู่นี่ใช่ไหม ไฟฟ็อกเป็นไงบ้างไฟฟ็อกอยู่ข้างในบ้านนะฮะ ไม่มีอะไร ยังอยู่ดีนะฮะโอเค เป็ด ก็ไม่มีอะไรมากเกมเกมนี้ก็กากๆนะเป็นเกมที่แบบกากๆมากนะฮะอย่าพูดเชียวเดี๋ยวแม่งไปด่าเกมทีแม่งยังวิ่งมาเลยเนี่ยฟ็อกซี่เป็นไงบ้างยังอยู่ใช่ไหม โอเค คือจะบอกให้ว่าประวัติเกมนี้แม่งน่าขนลุกมากครับ คือน่ากลัวประวัติเกมเนี่ยผม ผมฟังแล้วผมยังขนลุกนะฮะเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังเว้ยอย่างดังๆมี มีอยู่วันหนึ่งนะฮะเป็นมันมีร้านอยู่ร้านหนึ่งนะครับเป็นร้าน เนี่ยแหละร้านอย่างเงี้ยขายพิซซ่าร้าน ร้านอาหารทั่วไปนะครับผม แต่ว่านะฮะคือ ลูกค้า ไม่ค่อยมานะครับ พอลูกค้าไม่ค่อยมาทำไงครับต้องหาอะไรมาบันเทิงให้ลูกค้ามาที่นี่เยอะๆนะฮะ ซึ่ง เออแป๊บนึงเล่าไม่ออกเลยวะ ซึ่งเจ้าของร้านก็พยายามที่จะหาหุ่นนะครับ เออเนี่ยทำหุ่นพวกนี้ขึ้นมานะแต่ว่า เขาไม่มีเงินจะซื้อมั้งรู้สึกไม่รู้ผมเดานะ ไอ้เอาพันสามเฉยเว้ย อุ้ย อุ้ยเหี้ยแล้ว นะฮะไม่มีหุ่นที่จะไม่เอ่อไม่มีเงินที่พอที่จะซื้อเขาก็เลยแบบกุ้มใจนะว่า จะทำไงดีนะจะทำให้ยอดขายในร้านดีขึ้น แล้วก็มีชายคนหนึ่งปรากฏตัวขึ้นนะครับ อุ้ย นะฮะเป็นชายสีม่วงๆนะฮะหรือเปล่าไม่รู้เป็นชายคนหนึ่ง โอ้ตายฮะเราไม่ถูกเลยจริงๆเจอสภาพเนี่ย เป็นชายคนหนึ่งเขามาเอ่อมาทำอะไรครับมาเคาะมาเสนอให้ว่า ให้ ถ้าผมทำให้คุณต้องจ่ายเงินให้ผมแบบก้อนหนึ่งนะเป็นเงินหรือเปล่าวะไม่รู้เหมือนกันคือจ่ายเงินให้เขาเขาจะเขาจะทำหุ่น พวกนี้จากเศษเหล็กกากๆนะครับให้มันเป็นแบบเหมือนสถาปนิกอะไรอย่างนี้เปล่า ไม่แน่ใจนะฮะ ไอ้ชาพี่เป็ด ชิบหายแล้วตรงนี้ไม่ใช่เวลามาเล่านะฮะ เออเล่าต่อแล้วกัน เสร็จแล้วเขาก็เริ่มทำหุ่นพวกนี้ขึ้นมานะฮะ ใช่แล้ว เขาก็ทำทำไปเรื่อยๆนะครับเรื่อยๆนะครับ จนมันเริ่มเสร็จ ใช่แล้วอีกนิดเดียวคือมันเสร็จอะไม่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 เริ่มอะเสร็จแล้วด้วยนะฮะคือวันต่อไปคือวันที่จะ เปิด เอ่อร้านอาหารร้านนี้นะครับ แน่นอนแต่ว่า มีเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งนะครับเกิดขึ้นในคืนนั้นนะครับ ก่อนมาพี่พี่เป็ดมาแล้วไอ้สัตว์ <laughs> มีเหตุการณ์หนึ่งนะฮะ เกิดขึ้นในคืนนั้นก็คือ มีเด็ก สามหรือห้าคนวะสามคนมั้ง ได้ทำการมาเล่นนะฮะ มาเล่นหุ่น พวกพี่หมีอะไรพวกนี้นะครับ นะครับ อืม เล่นไปเล่นมาปุ๊บ หุ่นพัง ซึ่งแน่นอนว่า deadline คือพรุ่งนี้แล้วใช่ไหมจะส่งพรุ่งนี้แล้วทำไมหุ่นพังได้ไงโอ้โหนี่ไงพังมาแล้วมึง นะฮะเขาก็เลยทำการเอ่อ ไอไอคนนั้นด้วยความโกรธแบบไอสัตว์เอ้ยแบบจะได้แบบจะได้เงินแล้วอะแต่ว่าอยู่ดีเด็กมาทำพัง ในคืนนั้นเขาก็เลยทำการสังหารเด็กสามคนนั้นนะฮะไม่รู้สามคนหรือกี่คนนะครับนี่ไปฟังคนอื่นเข้ามานะทำการสังหาร ไอเด็กกากๆพวกนั้นนะฮะ เสร็จแล้วก็เอาชิ้นส่วนเด็กพวกนั้นมาทำเป็นหุ่นพวกนี้นะครับ แน่นอนว่า เขาก็ได้ผนึก วิญญาณแล้วแม่งมันก็มาสิงนี่แหละ มาไว้ในหุ่นนี้ทำให้มันเดินได้ครับ ซึ่งแน่นอนว่าเด็กพวกนี้ก็ต้องแค้นใช่ไหมว่าไอ้เหี้ยกูตาย อยู่ในหุ่นกูตายเฉยแม่งมาสองคู่เลยด้วยว่ะ ก็เลย เนี่ยเป็นอย่างนี้นะครับมันก็ <laughs> ไล่ฆ่าผมเนี่ยแหละ ซึ่งเราไม่เกี่ยวนะมันคือเป็นวิญญาณอาฆาตของนี่อยู่แล้วนะฮะ โอ้โห อ่ามีคนเข้าถอกออกแล้วนะ ออกไปแล้วคนนึงฮะยังอยู่ ก็เลยไปที่มาของ เอ่อหุ่นผีสิงพวกนี้นะไอ้ยาโอ้โหตายเถอะสองตัวรวดเลยมึงมาโปรโมชั่นเลยท่านฮะ ฟ็อกซี่ไม่ต้องมาเลยจริงๆ ฟ็อกซี่ไม่มาว่าคืนนี้แปลก โอเคฮะ แต่ผมไม่มีเสียง นะฮะแล้วก็รู้กันก็มาลุ้นก่อนว่าเราจะตายไหมคืนนี้นะฮะรู้สึกว่าโอเคแคม แคมแคมฟ็อกซี่ไม่มาเว้ยแปลกเว้ยเฮ้ย จะได้นะ เกิดนะ ใครอยากซื้อเกมนี้นะฮะใครอยากเสียสติก็มาเลยครับเชิญนะครับเกมนี้เลยฮะ เสียตังค์และเสียสตินะครับแต่ว่าผมโดนยัดเยียดเข้ามาก็ต้องแคสให้เขาดูสักหน่อยใช่ไหมล่ะ เสียงมันใกล้ๆวะ ใครแม่งเคาะประตูวะมันใช่เวลาปะไอ้บ้าเอ้ย โอเคยังอยู่แปดสามสี่ เอ๊ะทำไมมีเสียงดำดำดำ จะหกโมงนะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โห ให้ตาย ไม่บ้ากระมัง เป็นไงบ้าง พี่เป็ดไม่ต้องมาครับ yes วู้ เย้ เสร็จไปแล้วครับคืนที่สองนะฮะขอต้อนรับสู่คืนทุยคืนที่สามนะฮะแบบ ไม่ต้องพูดทันทำเพลงแม่งให้กูคืนที่สามเลยนะเอาตรงๆคืนแรกผมก็ไปแล้วจริงๆเออไอ้พวกนี้แม่งถึกนะฮะ ก็เอาไอเดีย ก็ขอตัดเพียงแค่นี้แล้วกันนะฮะเพราะว่า ยาวครับเดี๋ยวยาวไม่ยาวผมไม่เล่นแล้วแม่งน่ากลัวจัด โอเค รอรอรอก่อน รอจังหวะต้องบอกลาพวกนี้ก่อนนะฮะ เออ ไม่ โอมาถึงพี่เป็ดหายไปแล้วครับ นั่นก็ ใครอยากเล่นนะซื้อเลยครับใน Steam นะฮะแต่ว่าแนะนำว่าไม่ต้องซื้อก็ได้นะฮะอันนี้จริงคือแบบมันน่ากลัวนะฮะแต่ใคร อยากเก็บมาเป็นคอลเลกชันก็ได้เลยฮะเต็มๆนะฮะ ส่วนรู้สึกว่าภาคสี่เขากำลังจะทำทำต่อแน่นอนหรือเปล่า นะฮะ ผมว่ารู้สึกเขาจะน่าจะทำนะครับภาคสี่ เห็นมีข่าวลือมาเต็มเลยนะครับไม่ข่าวลือมันออกมาเป็นตัวเลยนะฮะ เออ ก็เตรียมฟ็อกซี่แกแม่ง นะครับ ก็ คลิปหน้าก็มาลุ้นกันอีกทีว่าเกมอะไรนะฮะ <laughs> อาจจะเป็นเกมนี้หรือว่าเกมอื่นก็ลุ้นเอาเองแล้วกันนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมขอต้องไปแล้วครับ เพราะว่าผมกลัวเหลือเกินนะ <laughs> โอเค คลิปนี้คงขอตัวลาไปก่อนนะ ส่วนคลิปหน้าจะเจอเกมอะไรก็มาติดตามชมได้เลย โอเค บ๊ายบาย วู้ฮู้ฮู้ เย้